ท่านพิธีกร พระคุณเจ้าที่เคารพ สมาชิกสโมสร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน อุบัติเหตุบนท้องถนน ภัยใกล้ตัวที่หลายคนมองข้าม ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลที่เกิดจากคน ยานพาหนะ สภาพถนน สิ่งแวดล้อมธรรมชาติ ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ทั้งสิ้น เมื่อ1 ปีที่ผ่านมานี้ ดิฉันได้ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนน ที่สามแยกปากจั๊วอำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ คือดิฉันขับรถเดินทางจากขับรถยนต์จากจังหวัดเพชรบูรณ์ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงระยะการเดินทางของดิฉันมีฝนตกปอยตลอดระยะทาง ฝนตกถนนลื่น ตั้งแต่ ขับรถออกจากตั้งแต่เพชรบูรณ์ พฤติกรรมดิฉันมีพฤติกรรมที่ขับรถเร็วอยู่เสมอ แม้ว่าการเดินทาง ระยะยาวนี้ จะมีพ่อและแม่คอยเตือนคอยบอกให้ดิฉันขับรถให้ช้าๆลงอยู่ตลอดเวลา ช่วงการเดินทางของดิฉันนี้ ดิฉันได้ เปิดเพลงขับรถเปิดเพลง ฟังสบายใจตลอดระยะทาง จนกระทั่งดิฉันขับรถมุ่งหน้าสู่ สามแยกปากจั๊ว อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ดิฉันได้ลดความเร็ว และ ได้ขับรถเลี้ยวซ้าย ที่สามแยกปากจั๊วอำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ แตะเบรกนิดหน่อย เพื่อที่จะขึ้น เขาทางเด่นชัยลำปาง ขณะนั้นช่วงที่ฉันกำลังจะเลี้ยวซ้าย เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้นกับดิฉัน รถดิฉันเกิดการลื่นหมุนลื่นถลาย หลุดโค้งออกไป และไม่สามารถควบคุมทิศทางรถได้ วินาทีนั้นดิฉันได้ยินแต่เสียงรถดิฉันดังอี๊ด โครม ท่านผู้มีเกียรติคะ เสียงที่ดังโครมนั้น เป็นเสียงที่รถดิฉันชนเข้ากับเสาไฟฟ้าทางหลวงอย่างรุนแรง ทำให้รถดิฉัน หยุดอยู่ที่เสาไฟฟ้าทางหลวง และทำให้ ดิฉันรู้สึกว่าหน้าผากดิฉันกระแทกเข้าไปที่พวงมาลัยรถอย่างรุนแรง ขณะนั้นดิฉันรู้สึกตกใจมากสั่นและทำอะไรไม่ถูกเลย ดิฉัน แต่ตัวดิฉันไม่เจ็บอะไรมากไม่มีบาดแผลอะไรเลย ดิฉันนั่งอึ้งและตกใจในรถสักพักดิฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรบอกพ่อดิฉันว่า พ่อ ลูกขับรถชนเสาไฟฟ้า ที่อำเภอที่สามแยกปากจั๊วอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่แต่ตัวลูกไม่บาดเจ็บอะไรเลยแต่ลูกตกใจและสั่นมาก พ่อดิฉันจึงพูดกับดิฉันว่าให้ลูกตั้งสติแล้วฟังพ่อนะ ลูกไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมให้ลูกเลิกตกใจ แล้วให้ลูก ลงไปดูที่รถ ถ้ารถถอยออกจากเสาไฟฟ้าได้ให้ลูกรีบถอยรถออกมาตั้งหลักให้ดีก่อน แล้วลูกเดินทางมาต่อได้ไหมหรือว่าจะให้พ่อไปรับก็บอกพ่อนะ ดิฉันเลยวางสายจากพ่อและทำตามคำพูดที่พ่อบอกกับดิฉัน ดิฉันได้ลงไปดูที่รถพบว่า กันชนหน้ารถพัง ไฟเบอร์หน้ารถยุบแตก แต่โชคดีที่รถดิฉันเป็นวีโก้พรีรันเนอร์ ตัวสูงทำให้เครื่องยนต์และหม้อน้ำดิฉันไม่เป็นอะไรหม้อน้ำรถดิฉันไม่เป็นอะไรจึงสามารถขับ มาต่อ จึงสามารถขับไปต่อ ขึ้นเชียงใหม่ไปต่อได้ ดิฉันจึงได้โทรบอก กับคุณพ่อดิฉันอีกครั้งว่า พ่อไม่ต้องมารับลูกนะ ลูกสามารถขับรถไปต่อได้เพราะว่ารถ สามารถขับไปต่อได้ ลูกจะขับรถค่อยๆขับรถขึ้นเชียงใหม่กลับถึงบ้านเอง หลังจากนั้นดิฉันก็ได้ขับค่อยๆขับรถประคอง รถขับ มาจนถึงเชียงใหม่โดยปลอดภัย บวกกับ พ่อและแม่ ที่คอยห่วงคอยโทรถามตลอดระยะทางการเดินทางจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ ท่านผู้มีเกียรติคะ การขับรถเร็ว ท่านผู้มีเกียรติคะ การขับรถเร็ว ขับรถเก่งอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องรักษาความไม่ประมาท ต้องรักษาความไม่ประมาทตลอดเวลา บางคนขับรถด้วยความเร็วสูง เพราะเชื่อในฝีมือ ความสามารถ เพราะเชื่อในฝีมือ ความสามารถ และความชำนาญของตนเอง หากคิดเช่นนั้น แสดงว่าท่านได้ประมาทไปครึ่งค่อนตัวแล้ว ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย